สกรีนเคเงิน เคทอง เพิ่มความหรูหรา สวยงามระดับพรีเมียมให้บรรจุภัณฑ์ของคุณ สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูการทำงานของเครื่องสกรีนระบบ Hot Stamp กันครับ เครื่อง Hot Stamp หรือที่รู้จักคือเครื่องเคทองเคเงิน เป็นเครื่องพิมพ์ที่ใช้สำหรับการถ่ายทอดลายสกรีนจากฟอยล์บนพื้นผิววัสดุ จะใช้แรงดันความร้อนจากแม่พิมพ์ในการกดทับฟอยล์และถ่ายทอดลายสกรีนลงบนสินค้า การติดตั้งจะง่าย ใช้พื้นที่ไม่มากเลยตอบโจทย์ลูกค้าสุดๆ โจทย์ในรอบนี้ลูกค้าอยากให้ฝาตลับมีความเงางาม และดูพรีเมียมเป็นพิเศษ จึงใช้เครื่อง Hot Stamp ที่ถูกออกแบบมาพิเศษสำหรับงานเคเงินลักษณะเส้นขอบแบบรอบวัตถุ ตัวฝาจะถูกจิกจับยึดชิ้นงานที่ออกแบบให้เหมาะสมกับชิ้นงานของลูกค้า เพื่อให้ง่ายต่อการหยิบงานเข้าและงานออกเวลาทำงาน สีเคเงิน นิยมถูกนำไปใช้สกรีนสินค้าประเภทเครื่องสำอางและสินค้าพรีเมียมเป็นอย่างมาก เพื่อเพิ่มมูลค่าให้สินค้าให้หรูหรา ดูแพงมากยิ่งขึ้น สวยงามเลยใช่ไหมครับ หากสนใจเครื่องสกรีน Hot Stamp สกรีนเคเงินเครื่องนี้ ทักมาปรึกษาได้ที่ LINE @NIJINPROPAD หรือโทร 086 842 6859 ได้เลยครับ